แรกของเขาของเขาคอกครับดอกแรก ดอกแรกดอกแรก เป็นสัญญาณที่ดีครับเห็ดปวกไก่น้อยออก นะ ครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินนะครับพามาอัปเดตนะครับเห็ดที่เขาคอกนะครับเขาคอกเขาอังคารนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเจเลปาดปองและเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับไปครับไปรับชมกันเลยครับว่าวันนี้จะได้อะไรนะครับผม เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีครับเจอเขี่ยไปเขี่ยมาเจอเห็ดเน่าแล้วนี่ นี่เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ว่าเห็ดน่าจะเริ่มออกแล้ว แต่ว่าใบไม้ ยังหนาอยู่ครับ สัญญาณที่ดีแล้วนะ เจอเห็ดเน่าแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวเราลองเขี่ยหากันดูครับลองเขี่ยหากันใหม่ก่อน เผื่อจะเจออีกเนาะ โอเคนะครับ ดอกแรกครับพี่น้องดอกแรกของเขา ของเขาคอกครับดอกแรก ดอกแรกดอกแรก ฮึบนี่ ดอกแรกครับเป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เจอ เห็ดเน่าไปแล้วดอกหนึ่ง สัญญาณที่ดีแล้วครับ นั่น เดี๋ยวลองเขี่ยหาต่อกันนะพี่น้อง นะครับเขี่ยต่อเลยครับ ถือเป็นสัญญาณที่ดีอีกหนึ่งอย่างครับ เนาะ เพราะว่าถ้าเห็ดเอ่ออันนี้ออกปุ๊บเดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งก็เริ่มออกแล้วเนาะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นี่ครับเริ่มเป็นฝ้าเยอะละ เนาะใกล้ละ อดทนรออีกนิดนึงครับนี่ เริ่มเป็นฝ้าเยอะละ อดใจรออีกหน่อยนึง นะครับโอเค นี่ครับดินเริ่มเป็นฝ้าเยอะแล้วเห็นไหมพี่น้อง นี่ครับท่านที่เคยไหนที่เคยมากับแอดมินนะครับหรือแอดมินเคยพามานะครับจะรู้เลยนะครับว่าปีแรกที่แอดมินมาเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดออกหัวปีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อ่า เห็นนะครับไปเดี๋ยวไปหาชมมันต่อไปเลย สรุปเลยครับนี่วันนี้ที่ได้นะครับมีเห็ดผึ้งอ่ามีผึ้งครับ มีผึ้งแล้วก็มีเห็ด นี่ครับเห็ดแดงครับ แล้วก็เห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้างตัวนี้ออกจะดำหน่อยแล้วนะแต่ไม่เป็นไร แอดมินจะไปทำเชื้อด้วย นะครับอันนี้คือเห็ดแดงนะครับมีเจอหมู่หนึ่งครับแต่ว่ามันเน่าเนาะ นี่ครับ เจอหมู่หนึ่งแต่ว่ามันเน่า โอเคนะครับวันนี้เนาะ อย่าลืมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับ โอเคครับบายเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ใหม่นะครับอัปเดตทุกวันนะครับผม ตรงนี้คือสวนป่าวโลครับเป็นเส้นรอยต่อของอำเภอประคำ กับอำเภอนางรองนะครับ นี่สวนป่าวโล ที่นี่จะมีเห็ดละโงกขาวครับ มีหลายๆเห็ดอยู่นะครับ เป็นรอยต่อของ อำเภอ นางรองกับอำเภอประคำนะครับนู่นทางซ้ายรถที่กำลังจะวิ่งผ่านนั่นนะครับนั่นนะ รถทางนั้นวิ่งไปทางอำเภอประคำนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ นะครับป้ายต่อนู่น อ่า นั่นแหละครับป้ายบอกชัดเจนเลย เห็นไหม นี่ป้ายบอกชัดเจนเลยเขตสอบสวนอำเภอประคำนะครับ แล้วก็สิ้นสุดของอำเภอนางรองนะครับ ป่าแท่นบัลลังก์เนี่ยครับหรือว่าป่าสวนที่ต่อกันกับสวนป่าวโลนี่นะครับจะเป็นป่าที่วิ่งระดับยาวเลย แล้วก็ป่าที่เนี่ยจะมีพวกเห็ด ผึ้งนะครับ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขมนะครับเห็ดละโงกขาวนะครับ ลูกเพจผมที่เคยมากับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ที่ผมพามาหาเห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้งกับเห็ดละโงกขาวนะครับจะรู้นะครับว่าป่าเนี่ยมีเห็ดละโงกขาวแล้วก็มีเห็ดผึ้ง นะครับ แต่ตอนนี้ดินแห้งครับดินแห้ง ดินแห้งรถแอดมินจอดอยู่นั่นครับดินแห้งมากเลยเดินนังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ ไปครับขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ครับวันนี้ขออนุญาตลงแค่นี้เด้อ ครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับไปครับ เอ่อ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง อืม เห็ดปวกไก่น้อย ออกเต็มเลยอ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ นั่นนะ เปิดไปเรื่อยๆเห็ดปวกไก่น้อยไหมพี่น้อง ปาติทู โอ้ทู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  ได้หมกหนึ่งได้อยู่มั้งเนี่ย อ๋อ เปิดก่อนเปิดก่อน อ่าหลายพุ่มอยู่ตั้งเนี่ยจนนี่นี่แล้วเนี่ย มันเท่าแล้วพี่น้อง เปิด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  เปิดเปิดเปิดไล่เปิดไปเรื่อยๆก่อนห้อง อืม นะครับเดี๋ยวญาติเก็บก่อนเด้อปวกไก่น้อยปวกไก่น้อย เป็นสัญญาณที่ดีครับเห็ดปวกไก่น้อยออก นะ เป็นสัญญาณที่ดีเลย นี่ครับ จะเก็บไปยังไงหมด